เฮียแปลงร่าง อุลตร้าแมนซับ อุลตร้าเฮีย เล็กกูอยากเลยนะไอ้สัตว์ ไอ้ฮีก้าไอ้ฮีก้าเหรอ อุลตร้าแมนฮีก้าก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 ามึงเด็กเฮียมากเลยนะไอ้สัตว์ กูขอพลังสายโบกหน่อยนะครับ ฟิวชั่นอัพ อีด เฮียชิบหายเลยไอ้สัตว์ อุลตร้าแมนออฟ รับแสงสายม่วงกูมาแล้วไอ้สัตว์มันก็ถึงสัปดาห์แล้วเอื้อ กูมาอีกหล่ออีกแล้ว เฟี้ยวล่ะ กูรอไหมไข่กูใหญ่มากเลยเนี่ยเออ ยืด ข้าคืออุลตร้าแมนออฟ มาเพื่อกำจัดสายม่วงที่ไม่เหลือกับข้า ชิบหายแล้วแบตใกล้หมดแบตใกล้หมดมีแบตสมอยไหมเนี่ยไอชิบหาย แบตกูอึดไว้ พวกกูใช้ซัมซุงเย้ซัมซุงกับมึงซัมซุงกับมึง มึงจะรับแสงกูหน่อยลำแสงสายม่วงในตำนานโซลี่เน่ ม่วงเวอร์ชันสายม่วงไป ไอ้เหี้ยเอะ หัวเราะแล้วเอ้ย เกมปิทาโร่ อุลตร้าแมนทาโร่ เกมเมอร์เบบี้อูด อุลตร้าแมนเบบี้อูด พลังความหัวร้อนเกมมิ่งนั่นน่ะพลังหัวร้อนของเกมมิ่งน่ะผมก็ยิงนั่นนะครับฟิวชั่นอัพ หัวร้อนแล้วไฟ กูหัวร้อนแล้วเออ อุลตร้าแมนออฟ หัวร้อนไหม โอ้กูหัวร้อนไหมเออมาแล้ว กูตัวยังเฟี้ยวเออ กูตัวเฟี้ยวมากเลยอ่ะเตะไหมไม่เตะเลยกูเตะแม่ง โอ้ยเจ็บ กูมาอีกเหรอใช่ไหม เอ็ด นี่ไข่กูใหญ่เกิน นี่มันฟอร์มใหม่เหรอ นี่มันฟอร์มใส่เหลืองชัดๆเลยกูมาแล้ว สีแดงสามแรงสามเท่า นี่เจอพลัง ต้องเจอกับพลังไปกู ลำแสงสายลุงสโตนี่หัวร้อนได้ทำไมอาจารย์หัวร้อนได้ทำไมอ่ะเฮ้ยหัวร้อนได้ทำไมอย่าจับแล้ว วิ่งแล้วเว้ย วิ่งหัวร้อน ตู้ แอะเจ็บ ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย โชคดีเว้ยกูมีโล่กำบังแบบหัวร้อนเว้ย เย็ด ออฟชนะเหรอออฟชนะแก้วขอบคุณนะเว้ยไอ้อุลตร้าแมนออฟสายเหลืองอุลตร้าแมนออฟสายเหลือง thank you เว้ย กูบอกกูไม่ใช่สายเหลืองกูคือหัวร้อนเอ้ยไม่ใช่หัวร้อนไหมไอ้สัตว์ไอ้หัวร้อนไหม กูบินแม่งเลยเปลี่ยนร่าง ไอ้เหี้ยแจ็ค อุลตร้าแมนแจ็คกีก ไอ้เหี้ยนักเตะตูด อุลตร้าแมนยึดตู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 ด พลังยึดตูดไวเท่ากับสายลมนั่นน่ะผมขอยืมเลยครับ You shut up กูมาแล้ว อุลตร้าแมนออฟเฮอริเคนเซเตเฮอริเคนจะเย็ดเฮอริเคนจะเย็ดเออเฮอริเคนจะเย็ดไม่กูมาแล้วเฮอริเคนจะเล็ก เย็ดเฮอริเคน มาแล้วกูคือเฮอริเคนจะเย็ดเย็ดเฮอริเคนนี่ล่ะ โหดปะล่ะ มาปัดขับแบบ กูเย็ดเร็วห้าร้อยเท่าโหดปะล่ะไอ้สัตว์ชี้แม่ง ทีมยังกระเตะตูดไข่เตะไข่แม่งเตะหน้าเตะตูด เฮ้ยมันหายไปไหนวะเฮ้ยกลับมาแล้ว ชิบหายมาแล้วเว้ย เฮอริเคนจะเย็ดเว้ยเฮอริเคนจะเย็ด ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่เรื่องชัดเยอะเฮอริเคนจะเล็ก ไอ้ช่วยบ้า กูจำชื่อไม่ได้กูก็ดีแล้วเก็บร้านในระบบดีแล้วดีบุกใบกูมุกเหี้ยอะไรมึง เดี๋ยวนี่หน่อยลำแสงสายเหลือง สายเหลืองอีกแบบ ชิวะละเดี๋ยวเราไปหมด ลำแสงลมพิฆาต เย็ดตูดแม่ง เย็ดลบแรงโคตรเลย ไอ้เหี้ยลำแสงสายเหลืองไปกูไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟันทิ้งไม่ได้แทงทิ้งแล้วก็ไป ท้องฟ้ากันเลย เดี๋ยวเราไปเย็ดสูดถึงอวกาศถุยไม่ได้เย็ดตูดบนท้องฟ้าโหดล่ะ เย็ดเออริเคนเออริเคนจะเย็ดไป